ผม มีสั้นนะครับนะอีกคลิปหนึ่งอันนี้ผมจับแบบปกตินะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้า เราไม่มีการเตรียมเนี่ย หรือว่าเราไม่รู้นะว่าเขาจะโจมตีมาที่ทางไหนนะยังไงนะ เราจะรับได้ไหมเทคนิคที่เราเรียนมานะครับนะรับแล้วเราจู่โจมคืนได้ไหมและถ้าเราจู่โจมไปแล้วเนี่ย เขามีการตอบสนองเช่นปัดป้องหรือพยายามจะแก้อะไรเนี่ย มันจะทำอะไรได้บ้างนะมันจะสามารถแก้ได้ตามเหมือนแบบที่ผมทำคลิปหลายๆคลิปมาให้ดูอะได้ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เอาแค่ประมาณ 2-3 จังหวะนะ ก็คือประมาณว่าสมมติเขาโจมตีที่ทางไหนก็ได้ผมโจมตีผมรับพร้อมกับโจมตีสวน แล้วให้เขาเป็นฝ่ายป้องกันด้วยนะแล้วมาดูว่าการตอบสนองการแก้เนี่ยไอ้เทคนิคที่ผมนำเสนอไปแต่ละคลิปแต่ละคลิปเนี่ยมันเอามาใช้จริงๆได้ไหมได้แค่ไหนโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคนะครับนะที่ทางไหนผมก็ไม่รู้นะเขาจะจู่โจมมา โอเคครับอีกรอบหนึ่งค่อนข้างยากนะ ค่อนข้างยากอยู่โอเค นะ ติดแล้ว นะ สังเกตว่าผมจะเคลียร์พยายามเคลียร์ก่อนนะเคลียร์มีดก่อนแล้วพยายาม control เพื่อ นะ control เพื่อจู่โจมนะ สังเกตผมจะเข้านะเพราะผมรู้สึกว่ามันปลอดภัยที่สุดนะ มันจะซ้ำๆนะบางทีอ่ะ ผมก็ต้องบอกนะครับว่าบางทีเทคนิคสมมุติว่ามี10เทคนิค20เทคนิค แต่เวลาเข้าคู่ใช้กันจริงๆอ่ะ ไอ้ที่มันจะออกมาเยอะบางทีส่วนมากจะเป็นเทคนิคที่เราถนัด นะไม่ว่าจะแง่มุมไหนก็ตามบางที นะครับ กันนิดนึง ไปละ นะ ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการฝึกนะครับนะไอ้ตัวนี้นะ เวลาผมสอนก็จะฝึกประมาณนี้ หลังจากที่ได้เทคนิคเบสิกต่างๆการเข้าคู่อะไรต่างๆแล้ว ก็คือการฝึกกึ่งๆนะกึ่งๆจำลอง นะครับนะบางทีผมจะเข้าหมดเลยนะอยู่ในมุมที่ให้ได้เปรียบที่สุด นะครับซึ่งตรงนี้เขากันผมยากละ กันได้หรอ นะแขนมันติดสังเกตนะครับ นะมุมที่มัน กันไม่ได้นะผม control ไว้ละพยายามแก้ได้ก่อน พยายามขัดขืนได้ก่อน อะไรแผล นะครับจริงๆมันก็จะประมาณนี้นะครับนะ จริงๆก็จะประมาณนี้ นะครับถามว่าโดนไหม ก็ผมก็มีเฉียวๆมีโดนๆบ้างนะ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์จริงบางทีมันไม่ perfect เหมือนตอนเราซ้อมหรือเราฝึกนะครับ มันอยู่ที่เขาเรียกไง ลดความเสี่ยงนะทำยังไงให้มันปลอดภัยที่สุดนะทำไงให้ปลอดภัยที่สุด นะทำไงให้ปลอดภัยที่สุด นะครับ เวลาเข้าคู่กันจริงๆนะครับ มันจะออกมาไม่กี่ท่าหรอกนะท่ามาตรฐานท่าพื้นฐานที่เราใช้บ่อยๆนะครับเพราะ เวลาเข้าคู่กันจริงๆเสมือนจริงอะนะเวลามีอะไรที่มันป้องกันนะครับนะ สิ่งแรกเลยที่ผม จะคิดอยู่เสมอคือ ไม่ได้คิดท่าที่มันเยอะหรือว่าสวยงามอะนะผมจะคิดเป็นกฎเอากฎข้อที่หนึ่งคือผมต้องเคลียร์ก่อนเคลียร์อาวุธ นะป้องกันก่อนนะสอง ผมเมื่อผมเคลียร์จับได้แล้วหรือทำให้อาวุธมันออกไปแล้วผมจะ control นะแต่อาวุธเขาจะหลุดไม่หลุดไม่รู้นะเมื่อผม control ได้ผมค่อยโจมตี หรือถ้ามีโอกาสก็ ปลดเลย disarm เลยครับนะอีกรอบนะครับนะ เขาล่ะ ผมไม่ห่วงละถ้ามันจะมาถ้าผมอยู่ตรงนี้นะไม่ห่วงนะถ้ามือเขาจะมาเพราะเขาไม่ทัน ผมอาศัยใกล้กว่าไม่ต้องมีท่า อะไรไม่ต้องมา บิดหมุนอะไรให้มันเยอะแยะนะเพราะเวลา เนี่ยความเร็วนะครับและชัดเจนสำคัญที่สุดนะครับขัดขืน แทงแม่งเลยขัดขืนอีกนะครับ นะติดตัวเลยนี่นะเนี่ยติดตัวเลย นะเอาดึงดิดึงดึง ไปละ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะหลักการใช้มีดของผมนะ เอาเป็นแบบจีนประยุกต์นะครับผมการใช้มีดสั้นแบบจีนประยุกต์ ซึ่งปกติของจีนเขาจะจับประมาณนี้นะ ครับจับคว่ำ ไอ้จับแบบนี้ จะไม่ค่อยมี น้อยมากนะครับนะ แต่ผมนี่เป็นจีนประยุกต์นะ ประยุกต์ขึ้นมา โอเคครับเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ